โอเค สวัสดีค่ะ นักเรียนเจอกับครูเจนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดสาม นะคะ ซึ่งเป็นการเกี่ยว ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประมาณค่าของทศนิยมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเต็มหน่วย แล้วก็หรือว่าให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็สองตำแหน่งนั่นเองค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่คุณครูอธิบายไปแล้วนะว่ามันจะต้องพิจารณาอะไรบ้าง แล้วก็มีเส้นจำนวนบ่งบอกให้นักเรียนได้ทราบนะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดนี้กันค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครู อ่า ให้นักเรียน อ่า ดูแล้วเนาะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะว่า ทำให้มันเป็นจำนวนเต็มหน่วย ทำโดยพิจารณาหลักส่วนสิบนั่นเองเนาะ ก็จะได้เท่ากับห้านะคะแล้วก็ทำให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็คุณครูก็จะใช้ดินสอเป็นตัวช่วยเนาะ ถ้าหนึ่งตำแหน่งเราก็วงที่เลขเจ็ดใช่ไหม เพราะว่าเขาให้เป็นหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูขอโฟกัส ปรับโฟกัสกล้องนี้นิดนึงนะ เอ๊ะ คุณครูว่ามันไม่ค่อยชัด อ่ะ ได้เปลี่ยนเครื่องเลยนะคะ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรต่อเลยแล้วกันนะ คุณครูขอขยับตัวเองขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะโอเค อ่ะ ข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้วเนาะ ขอย้ำอีกนิดนึงเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ มันเป็นทศนิยม เมื่อกี้ถึงแค่หนึ่งตำแหน่งเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหนึ่งตำแหน่งเราก็ต้องวงที่เจ็ดใช่ไหม เพราะเราจะเอาตำแหน่งที่หนึ่งไว้ใช่ไหมคะ เราก็พิจารณาตำแหน่งส่วนร้อยก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะ เลขเก้าก็มากกว่าห้าก็ทดไปหนึ่งก็จะได้เป็น สี่จุดแปด นั่นเอง จะเห็นได้ว่ามีทศนิยมมีกี่ตำแหน่งคะหนึ่งตำแหน่งถูกต้องตรงกับของเขา เพราะเขาให้ประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเป็นทศนิยมสองตำแหน่งบ้าง ถ้าพิจารณาให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็ลบใหม่ ลบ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  ถ้าสองตำแหน่งก็ต้องขยับมาใช่ไหมคะ ต้องวงอะไรไว้ลูก วงเลขเก้าไว้ เพราะเราจะได้คงไว้ว่าให้มันเป็นสองตำแหน่ง ทีนี้มาดูพิจารณาเลขสามถูกไหมคะ ถ้าเลขสามเป็นอะไรคะน้อยกว่าห้า ดังนั้นไม่ต้องทด ดังนั้นมันก็จะได้เลยเท่ากับ สี่จุดเจ็ดเก้า นั่นเอง ได้ตัวเดิม ถูกต้องไหมคะ ตัดสามทิ้งไปเลย อ่า โอเค ต่อมาข้อที่สองบ้างค่ะ ข้อที่สองทำให้เป็นจำนวนเต็มหน่วย เราก็วงเลขหนึ่งไว้ ถูกไหม เพราะหนึ่งเป็นหลักหน่วย หนึ่งเป็นหลักหน่วย วงหนึ่งไว้ก่อน พิจารณาส่วนสิบก็คือเลขสามเลขถัดมาใช่ไหมคะ พิจารณาเลขสาม สามน้อยกว่าห้าก็ไม่ต้องใส่อะไร ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบหนึ่งเฉยๆ ใช่ไหม ไม่ต้องมีจุด เพราะเขาให้เป็นเต็มหน่วย ดังนั้นไม่ต้องมีจุดทศนิยม อ่ะ ต่อไปจะประมาณค่าตัวนี้แหละตัวเดิมให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นถ้าหนึ่งตำแหน่งอ่ะลบ อ่าลบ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 หนึ่งตำแหน่งก็ต้องมาวงอะไรไว้ลูก เลข ไหนทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเลขสามนั่นเองนะคะอ่าพิจารณาเลขเก้า เก้ามากกว่าห้าดังนั้นทดไปหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่ นั่นเอง งงไหม อ่าก็คือเก้ามันมากกว่าห้าไงคะมัน ไปอีกไปอีกหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดสี่ นั่นเองเนาะบวกอีกหนึ่งก็เป็น หนึ่งจุดสี่ อ่ะต่อมาทศนิยมสองตำแหน่งบ้างสองตำแหน่งก็ลบ สองตำแหน่งเราต้องเอาตำแหน่งไหนไว้เอาตำแหน่งที่เก้า เก้าไว้ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่สองเอาไว้พิจารณาสี่ใช่ไหมคะสี่น้อยกว่าหนึ่ง สี่น้อยกว่าห้าก็จะได้เป็นแค่ หนึ่งจุดสามเก้า นั่นเอง โอเคไหม อ่าต่อไปข้อที่สามบ้างข้อที่สามวงห้าไว้ ดูศูนย์อ่าดูตำแหน่งที่หนึ่งก็ น้อยกว่าห้าอยู่แล้วเอ้ยน้อยกว่าห้าอยู่แล้วดังนั้นข้อนี้ก็ตอบห้าเฉยๆใช่ไหมคะอ่าต่อไปทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งบ้างตำแหน่งที่หนึ่งเราก็มาวงอะไรไว้คะ วงศูนย์ไว้แล้วก็ดูเลขสอง สองน้อยกว่าห้าก็ไม่ต้องทดดังนั้นก็จะได้ ห้าจุดศูนย์ เฉยๆนั่นเอง ห้าจุดต้องมีจุดไงเพราะว่าเขาบอกว่าให้มีจุดเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ใส่ศูนย์ลงไปเพราะว่ามัน ไม่มีเพราะว่าถ้ามันไม่เกินห้าใช่ไหมสองมันน้อยกว่าห้าก็ไม่ต้องทดไปนะคะอ่าดูตำแหน่งที่สองบ้าง ประมาณค่าให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งบ้างก็ วงสองไว้ดูแปด แปดมากกว่าห้า แปดมากกว่าห้าก็ทดไปหนึ่ง จากศูนย์จุด อ่า ห้าจุดศูนย์สองก็เป็น ห้าจุดศูนย์สาม นั่นเอง เห็นไหมทดไปหนึ่งโอเค ต่อมาข้อที่สี่นะคะงงไหม เอาเก้าไว้ดูแปดก็ได้เป็นสิบ เนาะอ่ะต่อไป หนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็เอาแปดไว้ดูสาม อ่ะก็ได้เป็น เก้าจุดแปด เนาะ เก้าจุดแปด เหมือนเดิม ต่อไปตำแหน่งที่สอง ดูอะไรคะเอาอะไรไว้คะเอาสามไว้ดูหนึ่ง หนึ่งน้อยกว่าห้าก็ได้เท่ากับ เก้าจุดแปดสาม แค่นี้จบ ต่อมา ข้อที่ห้านะคะเอาศูนย์ไว้ถูกไหมศูนย์เป็นหลักหน่วย ดูหลัก ส่วนสิบเป็นหนึ่งก็ได้แค่ศูนย์ เนี่ยศูนย์เพราะว่าหนึ่งมันปัดขึ้นไม่ได้ไงมันก็น้อยก็มันใกล้ศูนย์มากกว่าก็เป็นศูนย์นะคะอ่ะทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งบ้างเป็นเป็น เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งบ้างหนึ่งตำแหน่งก็เอาหนึ่งไว้ดูสี่ ดูสี่ สี่ก็ไม่มันน้อยกว่าห้าก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง นะคะอ่ะต่อไปดูสองตำแหน่ง ดูสองตำแหน่งก็เอาสี่ไว้ดูเก้า เก้ามันมากกว่าห้าก็ต้องทดไปหนึ่งดังนั้นก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะต่อมาสิบอันนี้ก็จะได้สิบจุด ก็ได้สิบเอ็ดถูกไหมอ่าเพราะดูหกแล้วหกดูไปแล้วคุณครูไม่ทดก็ได้สิบเอ็ด ต่อไปข้อนี้ก็จะได้ สิบจุดหก อ่าทำไมไม่ได้เหมือนกันล่ะทำไมไม่ได้สิบเอ็ดล่ะครูก็เอาหกไว้ใช่ไหมดูศูนย์ ศูนย์ไม่ศูนย์น้อยกว่าห้าอยู่แล้วดังนั้นก็ได้ สิบจุดหก นั่นเองนะคะนักเรียนอ่ะ ต่อมา ดูสองตำแหน่งก็เอาศูนย์ไว้ใช่ไหม อ่าศูนย์ดูห้า ห้าต้องทดหนึ่งเพราะว่ามากกว่าห้านับไปหนึ่งเพิ่มขึ้นไปหนึ่ง ก็จะได้เป็น สิบจุดหกหนึ่ง นั่นเอง โอเคไหมคะได้ สิบจุดหกหนึ่ง ต่อมาข้อเจ็ด ข้อเจ็ดอ้าวอันนี้แหละหลักหน่วยก็ต้องเป็นศูนย์หลักส่วน หลัก ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ อ่าทศนิยม สามตำแหน่งล่ะสามตำแหน่งได้ ศูนย์เออสองตำแหน่งได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองงงไหม ก็ ไม่งงฮะ ฮะ
ถามว่างงไหมงงไหม
พิจารณาหลักส่วนร้อยนะคะเอาห้ามากกว่า เนาะห้าตั้งแต่ห้าขึ้นไปปัดขึ้นก็บวกไปหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะคะโอเคค่ะ อ่ะต่อมานะนักเรียนดูข้อที่สองตอบคำถามยกตัวอย่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งจำนวนสามจำนวนที่มีค่าประมาณเป็นหกง่ายมากนะคะ หกเนาะเราก็ได้ตั้งแต่หกเท่าไหร่คะ ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็คือต้องมีจุดหนึ่งจุดนะต้องมีตำแหน่งที่หนึ่งเนาะทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตำแหน่งนะคะแต่ประมาณแล้วได้หกก็คืออ่ะก็ได้ตั้งแต่เท่าไหร่คะ อ่าห้าจุด ห้าจุดหกหก อ่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ตั้งแต่ อันนี้คือหกเนาะ อันนี้คือหก อ่าเส้นจำนวนก็มา อันนี้ก็คือ เจ็ดแสดงว่า หกจุดห้า เนาะจนถึง ห้าจุด ห้าจุดห้า จนถึง หกจุดห้า ไม่ได้ต้องประมาณ หกจุดสี่ ถูกต้องไหมอ่าเนี่ยวงเนี้ย วงเนี้ยจะได้เท่ากับหกเนาะ งงไหมคะ ก็คือตั้งแต่ ห้าจุดห้า ห้าจุดหก เพราะ ห้าจุดห้า ประมาณเป็น หก ห้าจุดหก ก็ประมาณเป็น หก ใช่ไหม เป็นประมาณเป็น หก แล้วก็ อ่า ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง หกจุดสี่ ถ้านักเรียนตอบมาที่อยู่ในระหว่างนี้ นักเรียนตอบถูกค่ะ หกจุดศูนย์ หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง หกจุดสาม หกจุดสี่ แต่ หกจุดห้า ไม่ใช่ หกจุดห้า จะถูกประมาณเป็น เจ็ด โอเคไหมคะ อ่า ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ต่อไป ข้อสอง ยกตัวอย่างทศนิยม สอง ตำแหน่ง สาม จำนวนนะคะ ที่มีค่าประมาณเป็น สี่จุดห้า สี่จุดห้า อ่ะ สี่จุดห้า นะ ดังนั้น สี่จุดห้า อยู่ตรงกลาง สี่จุดห้า ไปจนถึง ห้า ระหว่างทาง ถ้ามันจะเป็น สี่จุดห้า มันก็ต้องเป็น สี่จุดห้า สี่จุดสี่ห้า ใช่ไหมคะ สี่จุดสี่ห้า เพราะว่าถ้า สี่จุด สี่จุดหก เนาะ หรือ สี่จุดห้า สี่จุดห้าหนึ่ง สี่ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่ สี่จุดหนึ่งได้ไหม ไม่น่าจะได้ อ่ะ ถ้าสองตำแหน่งมันจะเป็นอย่างนี้นักเรียน เดี๋ยวขอกระดาษดีกว่า อ่ะ สี่จุดห้า นะคะ อันนี้ต้องไปเป็น สี่จุดหก อันนี้ต้องเป็น สี่จุดสี่ เนาะ ดังนั้นที่มันจะได้ก็คือมันจะต้องได้ประมาณ สี่จุดสี่ห้า เนาะ จนถึง เนี่ย ไปเลย จนถึงครอบคลุมไปถึง สี่จุดห้าสี่ โอเคไหม อ่า อย่างเงี้ย คือจะได้นะคะ สี่จุดห้าสี่ สี่จุดสี่ห้า ถึง สี่จุดห้าสี่ มันจะประมาณได้ สี่จุดห้า นะคะ พอ พอมันเป็น สี่จุดห้าห้า แล้วเนี่ย สี่จุด ห้าห้า ไปแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สี่จุดหก ทันทีเนาะ หรือบางคนบอก อ้าว สี่จุดสอง สี่จุดสอง ก็คือ สี่จุดสอง ไงลูก มันก็ประมาณคือ สี่ ไงคะ มันไม่ใช่ สี่จุดห้า โอเคไหม หรือมากกว่านั้น สี่จุดเจ็ด เนี้ย มันก็ไม่ได้ มันก็ ไปไกลแล้ว โอเคไหมคะ ดังนั้นมันจะตอบได้ตั้งแต่อะไรคะ สี่จุด สี่จุดสี่ห้า สี่จุดสี่หก อะไรอย่างเงี้ย จนถึง ตึ๊ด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  สี่จุด ห้าสี่ เป็นต้น ถ้าใครอยู่ในระหว่างนี้ สามจำนวน อ่า สี่จุด สี่จุดห้าศูนย์ สี่จุดห้าหนึ่ง สี่จุดห้าสอง อะไรเงี้ย ได้ ก็จะตอบถูกนะคะ อ่ะ ข้อที่สามบ้าง ข้อที่สาม ยกตัวอย่างทศนิยม สามตำแหน่ง สามจำนวน ที่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสองเก้า ก็เหมือนกัน ทำแบบเมื่อกี้เลย วาดเส้นจำนวนมาปุ๊บ อ่า หนึ่งจุดสองเก้า ถ้าข้ามไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุด สามศูนย์ อันนี้ถอยลงมาก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสองแปด นะคะ ดังนั้นระหว่างที่มันจะประมาณมาหาตัวนี้ได้เนี่ย อ่า หนึ่งจุดสองเก้า มันก็จะต้องเป็น หนึ่งจุด สองแปด ห้า เนาะ หนึ่ง อันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสองแปดหนึ่ง หนึ่งจุดสองแปดสอง หนึ่งจุดสองแปดสาม มาเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งจุดสองแปดห้า อ่า จนถึง เท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสองเก้าสี่ เนาะ จะไม่ถึงห้า พอ พอหนึ่งจุด ถ้า หนึ่งจุดสองเก้า หนึ่งจุดสองเก้าห้า ปุ๊บ มันจะกลายเป็นสามทันที หนึ่งจุดสามศูนย์ ทันที ถูกไหมคะ อ่า โอเค ดังนั้นก็จะตอบตั้งแต่ตรงนี้ เนาะ ถึงตรงนี้ โอเค ได้ ก็คือ มีอะไรบ้างคะ หนึ่งจุดสองแปดห้า หนึ่งจุด สองแปดหก หนึ่งจุดสองแปดเจ็ด เรื่อยๆ เรื่อยๆ ถึง หนึ่งจุดสองเก้า สี่ นั่นเอง เนาะ ห้ามเกินนี้ เกินนี้คือผิด อ่า หนึ่งสองจุด หนึ่งจุดสองเก้า ห้า อะไรเนี่ย ผิดแล้ว โอเคนะคะ อ่า ต่อมา ข้อที่สี่ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งที่น้อยที่สุดมีค่าประมาณเป็นสิบ คือจำนวนเท่าใด ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งที่น้อยที่สุด มีค่าประมาณเป็นสิบ คือจำนวนเท่าไหร่ ก็เมื่อกี้เลยเนาะ คุณครูทำให้ดูเส้นจำนวนเมื่อกี้เลย ถ้าเราบอกว่า อ่า หนึ่งตำแหน่งเนาะ อันนี้ก็คือสิบใช่ไหม เอาสิบไว้ตรงกลาง อ่ะ ฉันคือสิบ ถอยหลังไป หนึ่งตำแหน่งใช่ไหม สิบจุดศูนย์ อ่ะ สิบจุดศูนย์ ดังนั้นถอยหลังไปก็คือ เก้าจุด อ่ะ อันนี้ก็ ก่อนหน้านั้นก็คือ สิบเอ็ด ไง ถูกไหม อันนี้ก็คือ เก้าจุดศูนย์ กับ สิบ สิบ เก้า สิบ สิบเอ็ด ถูกไหม อันนี้คือประมาณเป็นจำนวน เต็ม อ่ะ ทีนี้มาดูว่าถ้ามันเป็น เป็น สิบ ตำแหน่งที่น้อยที่สุด หนึ่ง ตำแหน่งที่น้อยที่สุดก็ต้องเป็น เก้าจุด ห้า ถูกไหม อ่า จนถึงที่มากที่สุดก็คือ สิบจุดสี่ ถูกไหม อันเนี้ย จะประมาณได้ สิบ ถูกไหมคะ นี่วงนี้จะประมาณได้ สิบ เก้าจุดห้า เก้าจุดหก เก้าจุดเจ็ด เขาเขาเอาตำแหน่งเดียวไง อ่า ดังนั้นน้อยที่สุดก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ เก้าจุดห้า ข้อนี้มีคำตอบเดียวเท่านั้นก็คือ เก้าจุดห้า ถูกไหม นี่ สูงสุดก็คือ สิบจุด สิบจุดสี่ เพราะเขาเอาตำแหน่งเดียวใช่ไหมคะ เราดูว่ามันเป็นกี่ตำแหน่งนักเรียนก็จะสามารถประมาณเลขได้ เลขต่ำสุดกับเลขสูงสุดของมัน อ่า ต่อไปข้อห้า ทศนิยม สองตำแหน่งที่มากที่สุดน่ะ เห็นไหม เขาถามเลย <laughs> มากที่สุดที่ประมาณเป็นเจ็ด อ่า แสดงว่าเจ็ด เจ็ดใช่ไหม อ่า เจ็ดอยู่ตรงกลาง เขาเจ็ดนี่แหละ ทีนี้น้อยสุดก็ต้องเป็นแปด เอ้ย น้อยก็ต้องเป็นหก ไม่ใช่เป็นแปด หกใช่ไหม น้อยสุดหก มากสุดก็เป็นแปด หก เจ็ด แปด เอาเจ็ดนี้ตรงนี้ ประมาณเป็นเจ็ดมันก็ต้องสองตำแหน่ง ทีนี้ดูสองตำแหน่ง ที่ประมาณได้เจ็ด มันก็ต้องตั้งแต่เท่าไหร่คะ หกจุดห้าศูนย์ ใช่ไหม หกจุดห้าศูนย์ เอาสองตำแหน่งไง หกจุดห้าศูนย์ หกจุดห้าหนึ่ง หกจุด หกจุดหก ได้ไหม หกจุดหก ได้ไหม ได้ หกจุดเจ็ด ได้ไหม ได้ แล้วมันก็มีย่อยไปอีก ถูกไหมคะนักเรียน มีย่อยไปอีก ตรงนี้สเกลของมันข้างใน ตรงเนี้ยมันก็จะย่อยไปอีก แล้วก็เจ็ด ต้องเป็นเจ็ดจุดอะไรคะ เจ็ดจุดห้าศูนย์ ไม่ได้ ไม่ใช่ เจ็ดจุดสี่เก้า อ่า เจ็ดจุดสี่เก้า ใช่ไหม เจ็ดจุดสี่เก้า พอ เจ็ดจุดห้าศูนย์ มันจะกลายเป็นแปดแล้ว โอเคไหม เขาเอาสองตัวสองตำแหน่ง ก็ถอยลงมาเป็นสี่ คือถ้าเป็น เจ็ดจุดสี่ เฉยๆไม่ได้ เจ็ดจุดสี่ มันยังไม่มากที่สุด เพราะมันมีแค่ตำแหน่งเดียว เจ็ดจุดสี่ เฉยๆไม่ได้ มันมีสเกลไปอีก ใช่ไหมคะ สเกลของมัน จน จน จนกว่ามันจะแตะ เจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดจุดห้า โอเคไหม จนกว่ามันจะแตะ เจ็ดจุดห้า ถ้า เจ็ดจุดห้า ปุ๊บ มันกลายเป็นแปดทันที เพราะว่าเขาประมาณให้เป็น เจ็ด ดังนั้นที่มากที่สุดของเขาก็คือ เจ็ดจุดสี่เก้า นั่นเอง ข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดสี่เก้า อ่ะ โอเค นี่ก็ถือว่ายากไหมก็ยาก แต่นักเรียนต้องเรียนเรื่องการประมาณเนี่ยให้ ให้ ให้ค่อนข้างคล่องนะคะ ต้องเข้าใจ ตัวนี้แล้วก็แบบฝึกหัดนี้ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะคะอ่ะนักเรียนก็ไปทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากที่ครูอธิบายมาทั้งหมดนี้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนคุณครูตกใจคุณครูนึกว่าแต่ครูไม่ได้บันทึก <laughs> บันทึกอยู่นะ โอเค อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ นักเรียนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ